หก มีมนต์บอกมีมีมนต์บอกว่า จ้ะ
ต้องอยากรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าบอลเดี๋ยวเจ้าบอลหยิบดิบอย่างให้
ขึ้นมาก็เห็นเอง
เดี๋ยวบอลหยิบให้ฉันสักทีเดียว สามสี่จะได้เตรียมซองไว้ถูก จะได้เตรียมซองไว้ถูก
เกินยี่สิบลูกไปได้แล้ว
นะ เออเอาเออ อ่าแม่ อันไหน ค่อยๆเข้าค่อยๆเข้ามันมีเกงใน
ลนนี่เดียวอ่ะ
พูดกัน สวยเห็นพระเห็นเจ้าแล้วมันชื่นใจ
ไม่ชื่นด้วย
ไม่ไม่ต้องรีบก็ได้อาหารเนาะพระมันต้องสวดเจริญพุทธมนต์เย็นด้วย อ่าลินวางแก้วก่อนเลยเพื่อน มาพระไม่ได้กินข้าวเย็นอย่างเรา เออ สถาพรเอ้ยครบเจ็ดวันแล้วลูกเนาะวิญญาณป้วนเปี้ยนอยู่ตรงไหนก็มารับทราบเลยมีตำรวจบอกทางให้ลูก เออแต่ทุกข์ก็ทุกข์ทุกข์สุขก็สุขยิ่งขึ้นไปลูกเอ้ย นั่นแหละนั่นแหละ
กินนมกินข้าวไปได้แล้ว
ชื่นใจเห็นพระเห็นเจ้าเนาะมนต์มอบก็เลย ไปศพต้นก็สี่ แม่ หกไม่เรียกเขามีภรรยา เรียกเมีย แม่แม่จะจุดเทียนด้วย พุทธบริษัทสาธุชนบ้านดอนใหญ่ ก็มากันบ้านไกลเรือนเคียงเนาะใครดูใครก็มากัน เออ บอกลูกไอเลนบอกพอเขาอยู่เขาอยู่เพื่อน เออคนลูกกับลูกเจ็ดวันแล้ววันเนี้ย สการเรนะ พุทธังปูเชมะนะ สังฆังปูเชมะเชิญกราบพระพร้อมกันอีกครั้งเจ้าค่ะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิตวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังละมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนัตหะปัญจศีลานิยาจา มาทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนัตหะปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนัตตหะปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาตาติปาตาเตระมินีสิกขาปทานสัมปติยามิ
ปานาติปาตาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาติตาทาตาเตระมินีสิกขาปทานสัมปติยามิ
อทินนาทานาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุตตาเตระมินีสิกขาปทานสัมปติยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเตระมิ นี สิกขาปทาสัมปติยามิ
มุสาวาทาเวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรามินุมาตถาตาเสระมินี สิกขาปทาสัมปติยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะนีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิปาติปัญจสิกขาปทานิสีเลตันติ
สาธ
สีเลนะโพสัมปทา
ุ สาธ
สีเลตันติตัสสะภาสีลาติโสตเจ
ุ สาธุ